คนเราไม่มีใครอยากเจ็บ ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากแบบมายืนอยู่จุดตรงนี้เลย เจนก็ต้องบอกว่าณวันนี้เจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว คนไม่มีใครอยากเสียใจ ไม่มีใครอยากผิดหวัง โดยเฉพาะเจนนี่
เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะ คือเจนจะรู้สึกว่า พอเจนไม่มีความสุข พอเจนทุกข์ เจนจะแบบเหมือนเก็บไว้ข้างในลึกๆของหัวใจอะ
อืมอืม
แม้แต่พี่ๆเองเจนก็จะไม่ค่อยโชว์ เจนโตมากับความเป็นคนของประชาชน เราต้องให้ความสุขกับประชาชนจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเจนจะทุกข์หรือว่าเจนอยากจะร้องไห้ขนาดไหน เจนก็จะยิ้ม แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดที่ เจนรู้สึกว่าเจนทำได้เลย
เตรียมจะหย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดใจ
เจนขอตรงนั้นไว้ให้พื้นที่โนล่าละกันเนอะ เพราะว่าเจนรู้สึกว่า ตรงนั้นอะต้องให้เกียรติลูกสาวที่เจนรู้สึกว่าอย่าให้มันมีคำจำกัดความขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยทำไมหมามีต้องแบบมีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแค่นี้เจนว่า ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากที่จะแบบ เลือกวันที่แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว หรือว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นแบบนี้ ไม่มีใครอยากจะโทษอะไรทั้งนั้น ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ เจนก็จะรู้สึกว่าวันนี้เจนต้องเลือกความสุขให้กับโนล่าเป็นอันดับหนึ่ง
วันนี้เป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่ทุกคนรอคำตอบจากเจน
อะไรหรอ
พี่ถามตรงได้เลยเหรอลูก
ตอบได้เลย
อ่ะเรื่องวันเนี้ยเรื่องครอบครัวเรื่องหัวใจของเรา
คือ เอาจริงๆนะ คือที่ผ่านมาเจนไม่อยากจะพูดเพราะว่าเจนก็จะรู้สึกว่าด้วยความที่เจนมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ลูกสาวอะไรเงี้ย เจนอาจจะแคร์ความรู้สึกของโนล่ามากที่สุด คือถามว่าเจนอะไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าเป็นอะไรยังไงขนาดไหนอะเจนจะรู้สึกว่าเจนอยากจะเก็บพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้ให้ลูกสาวจริงๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาโตขึ้น หรือว่ารับรู้เรื่องราวเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมหม่ามีอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ หรือว่าทำไมคนอื่นต้องตัดสินแบบนี้ คือเจนแคร์เขาค่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการ หรือว่าไม่ได้โตมากับสิ่งที่แบบ อะไรที่มันรายล้อมเขา หรือว่าไม่ได้มีการเรียนรู้ แล้วพวกนี้มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆ โดยเฉพาะเรื่อง relationship ของพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะไปอยู่เนี่ย อย่างวันเนี้ยเจนพูด มันก็จะไปอยู่ใน Google มันก็จะไปอยู่ในแบบอะไรที่แบบคุณแม่พูดไป แต่ถ้าถามว่าแบบตัวเจนอย่างเงี้ย เจนก็ต้องบอกว่าณวันเนี้ยเจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว
เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะ
อืมก็อย่างหลายคนว่าไปต่างประเทศก็ยังไปอยู่ครอบครัวอยู่ไทยก็อยู่กับลูก
ใช่เพราะว่าเราต่างคนก็ คือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เราคือทีม เราคือทีมเวิร์ก เราต้องทำทุกอย่างให้ลูก เราต้องทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุด ไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าความรู้สึกของลูก และเจนว่าเรื่องของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนก็อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ดี ทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจ ไม่มีใครอยากผิดหวัง โดยเฉพาะเจนนี่ เจนนี่ต้องบอกเลยว่าแบบ เจนเนี่ย ถ้าอย่างเดือนนี้มี 31 วัน เจนนี่ทำงาน 30 วันแล้วค่ะ เจนไม่มีเวลามานั่งโฟกัสว่าแบบเฮ้ยเจนจะต้องแบบนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยคือเจนทำงานเยอะจริงๆแล้วเจนก็แทบจะเป็นหัวหน้าหลักของครอบครัวค่ะดูแลรับผิดชอบทุกอย่างพี่เลี้ยงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี กลับบ้านดึกขนาดไหนเจนก็ต้องกลับมานอนกับลูกเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับความรับผิดชอบเจนค่อนข้างที่จะเยอะทั้งเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยทำรายการด้วยทำนู่นทำนี่มันเหมือนเจนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะเป็นความรับผิดชอบที่ใหญ่พอสมควร
กว่าจะตกตะกอนมาถึงวันที่ตัดสินใจว่าเราจะห่างกันมันผ่านกระบวนการความคิดนี้มานานไหมคะเจน
นานค่ะเจนพูดเลยว่าหลายปีแล้ว
อืม
แล้วจริงแล้วถ้าเกิดพี่ถามไอ้ความห่างนี่ก็คือนานแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วจริงๆเจนจัดการความรู้สึกตัวเองไงถ้ายังไม่นับเรื่องลูก เราถามตัวเองยังไงบ้าง
คือเจนจะรู้สึกว่า พอเจนไม่มีความสุขพอเจนทุกข์เจนจะแบบเหมือนเก็บไว้ข้างในลึกๆของหัวใจอะ
อืมอืมอืม
แม้แต่พี่ๆเองเจนก็จะไม่ค่อยโชว์เจนจะชอบเล่นตลกเพราะเจนรู้สึกว่าเหมือนแบบ เจนโตมากับความเป็นคนของประชาชน เราต้องให้ความสุขกับประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าเจนจะทุกข์หรือว่าเจนอยากจะร้องไห้ขนาดไหนเจนก็จะยิ้ม แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดที่ เจนรู้สึกว่าเจนทำได้อะไรเงี้ย
อืม ด้วยความที่น้องโตขึ้น
ค่อยๆโตขึ้นเรื่อย
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าแบบ คือเราก็จะไม่แบบ จะไม่โกหกกับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะเซฟหัวใจเขาให้ได้มากที่สุดด้วยการที่เฮ้ย daddy ยุ่งอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันคือเราก็จะอ้อมไปมากกว่าที่เราจะต้องมาทำร้ายจิตใจ เด็กคนนึงโดยเฉพาะแบบเขาเป็นลูกเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่ใน part พ่อแม่หลายคนก็ชื่นชมว่าทั้งคู่ทำได้เต็มที่แบบไม่ขาด
ใช่ก็คืออย่างที่เจนบอกคือเราเป็นทีมอะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ ดีที่สุดให้กับโนล่าเราก็ต้องทำตรงนั้นถึงแม้ว่าจะ เราสองคนจะเจ็บแค่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
เจนพี่ขออนุญาตถามนะล่าสุดก็มีเพลงเนาะแบบหย่อนนิทานคำใบ้
อะไรนะคะ
เจ้าหญิงหย่อนนิทานคำใบ้เป็นเจ้าหญิงลูกเจี๊ยบ
จริงๆเจนก็เห็นหย่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
แต่อันนี้เขาถึงขั้นบอกว่าเตรียมที่จะถึงไปขั้นแบบ
เปิดใจ
หย่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรนะคะ
หมายถึงหย่าแล้วก็เตรียมเปิดใจ
เตรียมจะหย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดใจ
เจนขอตรงนั้นไว้ให้พื้นที่โนล่าละกันเนอะเพราะว่าเจนรู้สึกว่า ตรงนั้นอะต้องให้เกียรติลูกสาวที่เจนรู้สึกว่าอย่าให้มันมีคำจำกัดความขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยทำไมหมามีต้องแบบมีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแค่นี้เจนว่า ทุกคนเข้าใจ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเจนว่า สิ่งที่เจนพูดไปมันค่อนข้างที่จะ บ่งบอกถึงความรู้สึกของเจนนี่ด้วยอะค่ะ
อืมใน part ของพ่อแม่มันต้องตกลงกันยังไงว่า
มัน
ต้องยังไงกับ
ดูแล
อืม
ก็ เจนเนี่ยทำงานเยอะ คือต้องพูดว่าเจนแทบจะ24ชั่วโมงค่ะ บางทีเจนทำงานกลับมาเที่ยงคืน เจนก็จะให้ อย่างเจนไม่มีพี่เลี้ยงเลย 100% ตั้งแต่โนล่าเกิด เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่โนล่าไปโรงเรียนก็คือให้คุณมิกไปส่ง แล้วก็ช่วงไหนที่โนล่าเลิกเรียนก็คือให้คุณมิกไปรับ เพราะเจนอยู่ในรายการ หรือว่าเจนต้องทำงานอย่างอื่น ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ถ้าใน part ที่ต้องไป family ที่แบบต้องมีพ่อแม่แล้วก็ลูกกับต่างประเทศอย่างนี้มันต้องวางแผนยังไงบ้าง
เจนก็ชวน เจนก็จะชวนบอกไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาแบบลูกเขาก็จะชอบ เขาก็จะ happy ที่แบบเอ้ย mommy daddy อะไรอย่างเงี้ย เจนถึงบอกว่าการเป็นทีมเวิร์คของครอบครัวมันคือสิ่งที่แข็งแรง แล้วก็มันคือสิ่งที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันต้องช่วยๆกันด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แบบมีคนเดียวหรือเจนคนเดียวอะไรเงี้ย คือเจนต้องบอกว่าทุกคนเห็นใน IG อ่ะ มันคือ part ที่เจนสวยงาม มันคือ part ที่แบบเอ้ยเจนทำงาน เจนคือไม่ได้มีเวลามานั่งแบบตัดต่อทำคอนเทนต์หรืออะไรกับลูก ทั้งๆที่เจนคือหันหลังคือยืนรีดผ้าอยู่ คือหรืออะไรเงี้ย คนก็จะแบบเอ้ยทำไมมิกแบบนู่นนั่นนี่คนเดียว คือเจนอะหัวฟูอยู่เป็นคนใช้อยู่ข้างหลัง
อ่า
แล้วหลังจากนี้พูดในมุมมองของเราความรักเรากลัวไหมหรือเราอยากจะแบบอะไรใหม่ๆไหมคะ
คือเจนต้องบอกว่าเจนทำงานหนักมาเป็นปีแล้วค่ะ แล้วเจนไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลย ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าแบบคนเราไม่มีใครอยากเจ็บ ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากแบบมายืนอยู่จุดตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากที่จะแบบเลือกวันที่แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว หรือว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นแบบนี้ ไม่มีใครอยากจะโทษอะไรทั้งนั้น ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ เจนก็จะรู้สึกว่าวันนี้เจนต้องเลือกความสุขให้กับโนล่าเป็นอันดับหนึ่ง ความสุขให้กับหัวใจของเราว่าแบบวันนี้เราคือจุดตรงไหนที่เจนเนี่ยยืนและ happy ที่สุด ถ้าวันนี้เจนยังสามารถที่จะส่งรอยยิ้มให้กับพี่ๆได้ หรือว่าคนดูได้ เจนจะทำ เพราะเจนเกิดมากับตรงนี้จริงๆ
ตอนนี้กำลังใจหนึ่งเดียวเราคือน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือทุกอย่าง stable แล้วก็ move on ได้เต็มที่
มันค่อนข้างผ่านมาหลายปีแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าเจนทำใจแล้ว แล้ววันนี้เจนคิดแล้วที่เจนจะมาบอกพี่ๆ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ